คุณกำลังมองหาสวิตช์ที่ทั้งเร็วแรงทนทานและคุ้มค่าอยู่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Mercusys MS105GS Switch Full Gigabit Port ที่บอกเลยว่าเล็กแต่ว่าโคตรครบครันเลยครับ ใช้งานได้ทั้งบ้านหรือว่าออฟฟิศเล็กๆก็ยังได้ และแน่นอนเลยครับ ราคาน่ารักมากๆ มาเริ่มกันที่ตัวเครื่องของ Mercusys MR105GS กันครับ ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่แข็งแรงมากๆ เพราะว่าใช้โครงเหล็ก Metal Casing ไม่ใช่พลาสติกบางๆนะครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ เวลาใช้งานก็ช่วยระบายความร้อนได้ดีครับทำให้ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ไปได้ยาวๆเลยครับ นอกจากจะทนทานแล้วนั้นการออกแบบก็ออกแบบเพื่อใช้งานได้หลากหลาย คุณสามารถจะวางบนโต๊ะ อย่างนี้ ก็ได้ ครับ หรือ ติดผนังแบบนี้ก็ยังได้ครับ ตามแต่สะดวกไม่เปลืองพื้นที่เลยสักนิด ที่เด็ดของรุ่นนี้เลยนะครับ คือการให้พอร์ตมาทั้งหมด 5 พอร์ตด้วยกัน RJ45 แบบ Full Gigabit รองรับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,000 Megabit per sec ครับ คือรองรับทุกพอร์ตเลยเนาะ ไม่มีพอร์ตไหนที่แบบว่าจะช้ากว่าหรือว่าเร็วกว่ากันเลย สูงสุด 1,000 Megabit per sec ทุกพอร์ตเลย 5 พอร์ตนะครับ ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Negotiation นะครับ และ Auto MDI MDIX ซึ่งแปลว่าคุณไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องสายไขว้หรือสายตรงอีกต่อไป เสียบสายแลนแบบไหนก็ใช้งานได้เลยสะดวกสุดๆเลยครับ เรียกได้เลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานทั่วไปหรือว่าทำงานในออฟฟิศเล็กๆ ก็ยังใช้งานได้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือความที่มันเป็น plug and play ครับ เสียบแล้วใช้งานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะแยะให้มันปวดหัวครับผม เหมาะกับคนที่อยากให้เครือข่ายทำงานแทนเราโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าหรือว่าไปเซตอะไรให้มันยุ่งยากเลยสักนิดหนึ่ง และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของ Green Internet Technology ซึ่งเป็นเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน ตัวสวิตช์นั้นจะปรับการใช้พลังงานแบบอัตโนมัติทันทีครับ ตามการใช้งานจริง อย่างเช่นถ้าพอร์ตตัวไหนเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะลดการใช้งานของไฟตรงพอร์ตนั้นลงทันทีทำให้สามารถประหยัดค่าไฟได้อีกเยอะเลยนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้พอร์ตพวกนี้เลยแล้วใช้พอร์ตเดียว พอร์ตที่เหลือก็ไม่ได้กินไฟอะไร ก็สามารถประหยัดไฟได้อีกเยอะเลย โดยเฉพาะใครที่ต้องการเปิดเครื่องไว้ทั้งวันนี่ก็คุ้มสุดๆเลยครับ ผมว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เหมาะกับหลายๆกลุ่มเลย ไม่ว่าจะบ้านที่มีหลายอุปกรณ์หรือว่าอยากได้ความเร็วเน็ตที่เต็ม speed แบบทุกเครื่องเนี่ย ร้านเกมเล็กๆ หรือออฟฟิศเล็กๆ ที่ต้องการความเสถียรอีก หรือแม้แต่ใครที่ทำงานด้านกล้องวงจรปิดที่ต้องต่อแบบว่าหลายๆพอร์ตเนี่ยก็เอาอยู่ครับ ในราคาที่จับต้องได้ได้ทั้งความเร็วความทนทานและประหยัดไฟครับผมอย่างนี้นะครับ Mercusys MS105GS คือสวิตช์ที่ทั้งเล็กทนประหยัดและเร็วแรงแบบ Full Gigabit ใช้งานได้จริงทั้งบ้านหรือว่าออฟฟิศเล็กๆ ในราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นครับ Mercusys ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ทาง www.speedcomputer.co.th ด้วยนะครับ หรือจะกดที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมจะแปะไว้ให้ก็ยังได้นะครับ วันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ